สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการทำโปรโมชั่นส่งเสริมการขายที่เอาทองมาแจกให้กับลูกค้านะคะ พอดีพี่เก่งอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงสิ้นปีนะคะ แต่ละบริษัทก็จะมีการจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเพื่อจะกระตุ้นยอดขายช่วงปลายปีนะคะ เคสนี้ค่ะพอดีมีลูกค้าของพี่เก่งค่ะซึ่งเป็นลูกค้าที่พี่เก่งดูแลบัญชีอยู่แล้วนะคะ ก็ได้โทรเข้ามาปรึกษาว่าอยากจะทำโปรโมชั่นโดยที่จะเอาทองคำค่ะมาเป็นของแจกให้กับลูกค้าที่ทำยอดขายถึงเป้านะคะ ลูกค้าก็ถามพี่เก่งนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ภาษีซื้อขอคืนได้ไหม ภาษีขายต้องนำส่งหรือเปล่านะคะ รวมถึงเรื่องการบันทึกบัญชีนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่เก่งขอสรุปให้เราฟังเป็นสามเรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องของหลักการของการทำนโยบายเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องของหลักการนะคะ ต้องมีหลักการที่ชัดเจนนะคะ ว่าในการทำโปรโมชั่นเรื่องนี้นะคะ เราจะกำหนดยอดขายว่าจะแจกทองในยอดขายเท่าไหร่บ้างนะคะ เป็น step step แล้วก็จะต้องมีงบประมาณด้วยค่ะว่าเราจะใช้งบประมาณในการทำโปรโมชั่นครั้งนี้ด้วยมูลค่าเงินเท่าไหร่นะคะ แล้วเอกสารชุดนี้ค่ะ จะต้องมีการสื่อสารกับคนในองค์กรรับทราบ รวมถึงตัวทีมบัญชีด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีภาษีหรือว่ามีเรื่องของขั้นตอนต่างๆ ที่ทางบัญชีจะต้องรับทราบแล้วก็นำไปปฏิบัติด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการแจกทองคำเนี่ยค่ะ ทองคำนะคะเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่า ดังนั้นเวลาที่เราซื้อเข้ามานะคะ เราต้องมีการควบคุมนะคะ ต้องมีการบันทึกรับ ต้องมีการควบคุมภายในมันนะคะ เพื่อป้องกันการสูญหายนะคะ แล้วก็ตอนตัดจ่ายออกก็ต้องบันทึกจ่ายออกนะคะ ต้องมองว่าสินค้าตัวทองคำค่ะ เป็นทรัพย์สินตัวหนึ่ง แล้วก็ต้องมีการบันทึกรับบันทึกจ่ายนะคะ ต้องมีการควบคุมสต็อก เนื่องจากว่าเวลาเราทำโปรโมชั่นช่วงปลายปีเนี่ยค่ะ เราอาจจะซื้อเข้ามาช่วงใกล้ๆสิ้นปีนะ แล้วก็เราไปแจกกันอีกทีคือช่วงประมาณต้นปีหน้าอย่างนี้นะคะ ถ้าใครปิดงบรอบสามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ ตัวทองคำนะคะ มันจะเป็นสินทรัพย์ที่ต้องโชว์อยู่ในงบการเงินนะคะ นั่นแปลว่าเราก็ต้องมีการสรุปว่ามียอดทองคำนะคะ เหลือด้วยมูลค่าน้ำหนักเท่าไหร่ เหลือกี่เส้นนะคะ เป็นเงินกี่บาท เพื่อจะเอามูลค่าของทองคำตรงนี้นะคะ ไปบันทึกเป็นสินทรัพย์นะคะ ในงบการเงินของเราด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังในจุดนี้ด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายของการนำทองคำมาทำเรื่องของการส่งเสริมการขายนะคะ ในเรื่องของหลักการบัญชีและหลักการภาษีนะคะ สามารถจะทำเป็นค่าใช้จ่ายได้ สามารถที่จะลงตัวนี้นะคะ เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัท เนื่องจากมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจของเรานะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามนะคะ สามารถจะลงบันทึกบัญชีได้ทั้งทางฝั่งบัญชีและก็ฝั่งภาษีนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของหลักการบันทึกบัญชีค่ะ ในตัวของทองคำเนี่ยค่ะ ตอนที่เราซื้อเข้ามานะคะ ตอนเราซื้อเข้ามาเราก็ต้องบันทึกบัญชีเป็นทรัพย์สินไว้ก่อน ชื่อบัญชีที่เอาจากตั้งพักไว้ก่อน อาจจะตั้งเป็นชื่อบัญชีว่าทองคำรอตัดบัญชีก็ได้นะคะ แล้วก็แสดงไว้เป็นที่สินทรัพย์หมุนเวียน อันนี้ค่ะ การที่เราบันทึกบัญชีเป็นทรัพย์สินไว้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการควบคุมภายในชนิดหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าเรามีการบันทึกรับเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมภายใน ในเรื่องของการป้องกันการสูญหายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการป้องกันการทุจริตด้วยค่ะ อันนี้ก็ทำให้เรา มีตัว control มันนะคะ แล้วก็ตอนที่เราจ่ายออกไปนะคะ ก็ต้องมีการตัดสต็อกทองคำออกจากระบบด้วยนะคะ ซึ่งตอนที่เราบันทึกตัดสต็อกออกจากระบบนะคะ ก็คือตอนที่เราแจกให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้ค่ะ จะต้องมีการออกใบกำกับภาษีขายด้วยนะคะ แล้วก็ต้องมีการนำส่งภาษีขายด้วย แล้วก็ในจุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ ทางบัญชีค่ะ ก็จะต้องบันทึกบัญชีเป็นค่าส่งเสริมการขายนะคะ แล้วก็มีการกลับรายการตัวทองคำเราตัดจ่ายออกนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้เองก็ทางบัญชีเองก็ต้องรู้หลักการด้วยค่ะว่าจะต้องเอาตัวสต็อกออกด้วยนะคะ แล้วก็บันทึกบัญชีค่าใช้จ่าย บันทึกบัญชีเรื่องของตัวสต็อกออกให้ครบถ้วนนะคะ นี่เป็นเรื่องของหลักการบัญชี อีกอันนึงคือเรื่องของหลักการภาษีนะคะ ในเรื่องของการทำโปรโมชั่นเรื่องนี้ค่ะ มีภาษีมาเกี่ยวข้องประมาณสามตัวนะคะ ก็คือในเรื่องของตรงจุดที่เรามีการซื้อทองคำเข้ามาเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ภาษีซื้อที่เกิดจากการซื้อทองคำเนี่ย ภาษีซื้อเราสามารถไปขอคืนได้นะคะ ก็คือเอาไปหักกับภาษีขายได้ แล้วก็ในเรื่องของตัวภาษีขายนะคะ ตอนที่เราจำหน่ายทองคำออกไปนะคะ ตอนที่เราแจกให้กับลูกค้าเนี่ยค่ะ ในทางภาษีก็ถือว่าเป็นการขายนะคะ ก็ต้องมีการออกใบกำกับ แล้วก็ต้องมีการเรียกเก็บภาษีขายจากคนที่รับทองคำไปด้วยนะคะ ซึ่งจุดนี้เองเนี่ยค่ะ ตอนที่เราให้ลูกค้า รับทองคำออกไปนะคะ เราควรจะมีเอกสารฉบับหนึ่งให้ลูกค้าเซ็นรับไปด้วยนะคะ เพื่อจะเอาตัวนี้ค่ะ ไปแนบกับใบกำกับภาษีขาย เพื่อเป็นการทำหลักฐานให้มันน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในจุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ มีภาษีที่มาเกี่ยวข้องอีกตัวนึงคือเรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ เรื่องของตัวของรางวัลที่เราแจกให้ลูกค้านะคะ เป็นเรื่องของการส่งเสริมการขายแล้วก็มีมูลค่านะคะ ตอนที่เรามอบทองคำให้กับลูกค้าเราต้องมีการหักหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อจะเอาภาษีตัวนี้ค่ะนำส่งสรรพากรในเดือนถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆนะคะ ในเรื่องของประเด็นเรื่องการเอาทองคำมาแจกให้กับลูกค้าเพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขายนะคะ หรือว่าเป็นการมอบให้กับลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าทำยอดขายถึงเป้านะคะ ที่เรากำหนดเอาไว้ ซึ่งก็เป็นการทำให้ยอดขายของเราเนี่ยค่ะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะที่ผ่านมาเองเนี่ยค่ะ ทุกๆบริษัทเองก็มีการกระตุ้นยอดขายในรูปแบบต่างๆนะคะ มีการจัดโปรโมชั่นในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่สามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะคะงั้นก็ก่อนจบคลิปนะคะ พี่เก่งขอสรุปดังนี้นะคะ เรื่องของการนำทองคำมาจัดโปรโมชั่นนะคะ ในเรื่องของหลักการบัญชีนะคะ สามารถลงเป็นค่าใช้จ่ายได้ หลักการภาษีก็ลงเป็นค่าใช้จ่ายได้นะคะ ถือว่าไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายต้องห้าม เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับกิจการ ในเรื่องของภาษีซื้อนะคะ ก็สามารถจะเอาภาษีซื้อของการซื้อทองคำเข้ามานะคะ เอาไปขอคืนภาษีได้นะคะ ตอนที่เราแจกทองคำให้กับลูกค้านะคะ ก็ต้องนำส่งภาษีขายนะคะ มีการออกใบกำกับภาษีให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ในแง่ของบัญชีเองก็ต้องบันทึกบัญชีตัวทรัพย์สินนะคะ ทองคำเป็นทรัพย์สินเอาไว้ มีการคุมสต็อกให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเป็นการควบคุมภายใน แล้วก็ตอนที่ตัดที่ตัดจ่ายออกไป ตอนที่เรามอบให้กับลูกค้าเราก็มีการทำใบส่งมอบรับมอบกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือว่ามีการแจกทองคำไปจริงๆนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็น process ของการนำทองคำมาจัดโปรโมชั่นนะคะ พี่เก่งก็ขอสรุปคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ